สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบปะกันอีกแล้วนะครับนี่คือพบปะลุงโค้ชครับ วันนี้ครับจะมาตอบคำถามเป็นคำถามที่ถามมามากเหลือเกินสำหรับคำถามนี้นะครับถามว่าลุงโค้ชคะการลดน้ำหนักต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ การลดน้ำหนักนะครับที่เอาแบบพื้นฐานที่สุดเลยง่ายที่สุดเลยนะครับก็คืออาทิตย์ละ1กิโลผมคิดว่ากำลังสวยงามนะครับลดอาทิตย์ละ2โลได้ไหม3โลได้ไหมได้ครับ แต่ว่าไม่ควรจะเร่งด่วนเกินไปนะครับทำไมครับทำไมเพื่อ ไม่ให้ร่างกายย้วยมากเกินไปไม่ให้ร่างกายเพละมากเกินไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันอยู่ที่ว่าโอเคคนน้ำหนัก มาก คนน้ำหนักมากหมายความว่า90ขึ้นอันนี้ก็จะลดได้เยอะหน่อยนะครับ2เดือนก็อาจจะได้เป็น10กว่าโลแต่หัวใจสำคัญที่สุดก็คือว่าวิธีการเรารู้หรือยังเราทราบหรือยัง ว่าการลดน้ำหนักนั้นต้องทำอะไรบ้างอันนี้ต่างหากครับที่สำคัญนะครับเบิร์นแบบไหนบ้างนะครับ ขั้นตอนการควบคุมอาหาร ไม่เอาไขมันใหม่เข้าไป ถ้ารู้2ขั้นตอนนี้และลงมือทำอย่างจริงจัง ผมว่าลดน้ำหนักเหมาะสมที่สุดนะครับก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ2เดือนหรือ8อาทิตย์นั่นเองนะครับและนี่ก็คือคำตอบสำหรับคนที่ถามมาว่า ลดน้ำหนักต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้ระยะเวลาในการลดน้ำหนักนิดนึงนะครับ และนี่ก็คือพบปะลุงโค้ชครับ ถ้ามีคำถามฝากมานะครับก็จะทำเป็นคำตอบแบบนี้ให้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงโค้ชและก็ทีมงานด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับ
Health Me Fit Membership Program อยากสุขภาพดีให้เราดูแล นำทีมโดยโค้ชบุญธรรม จากประสบการณ์การเป็นผู้ฝึกสอนระดับประเทศมากกว่า 20 ปี ผ่านการ train ลูกเทนมาแล้วนับพันชีวิต จนได้สู่สำเร็จที่ไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างแบบไหนก็หุ่นดีขึ้นได้ ไม่มีคำว่าน้ำหนักตัน 999 บาทต่อปี พิเศษเฉพาะช่วงเปิดตัวเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ทาง www.hmf.co.th